ค่ะ สวัสดีค่ะ กลับมาที่แบบฝึกหัด 1.6 นะคะ นักเรียนไม่ต้องตกใจนะ คุณครูย้อนทบทวนความรู้ในหนังสือเรียนให้นักเรียนนะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.6 เนี่ยจะอยู่ กับเนื้อหาในหนังสือเรียนหน้า 15 และ 16 นะคะ ในหน้า 15 และ 16 เนี่ยพูดถึงเรื่องหาหรมของจำนวนที่กำหนดให้โดยการหาตัวหารร่วมนะคะนักเรียน เรามาดูคำอธิบายของเขานะคะ เขาบอกว่าตัวประกอบร่วมหรือตัวหารร่วมเนี่ยก็คือจำนวนนับที่หารตั้งจำนวนนับนั้นนะคะ2จำนวนขึ้นไปได้ลงตัว โดยมี 1 เป็นตัวประกอบร่วมนะคะ ตัวหารร่วมนะคะเรียกว่าหรมตรงหน้าสีฟ้านี้นะ อ่านแล้วงงอ่านใหม่ อ่านแล้วงงดูตัวอย่างใหม่นะคะ มาดูตัวอย่างที่ 1 ก่อนที่จะไปเฉลยแบบฝึกหัด นักเรียนเรามาหาคำว่าร่วมก่อน คำว่าร่วมเนี่ยทางภาษาไทยเนี่ยหมายความว่ายังไงคะคำว่าร่วมคือคำว่าด้วยกันใช่ไหมด้วยกันให้มันแคบลงไปอีกก็คืออะไรที่มันซ้ำกันที่มันเหมือนกันที่มันใช้ด้วยกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาบอกว่าหรมของ8 10 แล้วก็26เพราะนั้นนักเรียนก็ต้องมาหาแยกก่อน 8 มี ตัวประกอบ มีอะไรบ้างมี 1 2 4 8 ของ 8 นะ ของ 10 มี 1 2 5 10 เป็นตัวประกอบ 26 มี 1 2 13 และ 26 เป็นตัวประกอบเพราะฉะนั้นเนี่ยมาพบกับคำว่าร่วม ตัว หารร่วมตัวประกอบร่วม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 กันเนี่ย ตัวที่ซ้ำกันนั่นแหละ1 2นอกนั้นไม่ซ้ำ ใช่ไหมไม่ซ้ำไม่ได้ร่วมกันไม่ได้ซ้ำกันไม่ได้ใช้ด้วยกันเพราะฉะนั้นเขาเลยบอกว่าตัวหารร่วมของ8 10 และ 26 ที่ใช้ด้วยกันก็คือ 1 กับ 2 แต่ทีนี้ 1 เนี่ยเราจะไม่พูดถึง เราไม่พูดถึงเพราะว่าอะไร 1 เป็นตัวประกอบร่วม แต่เขาพูดถึงอะไรหรมตัวหารร่วมที่มากที่สุด ตัวหารร่วมที่มากที่สุดเพราะนั้น 1 กับ 2 เนี่ย 2 แน่นอนจ้า โอเคนะมาเข้ากับแบบฝึกหัดที่ 1.6 ของเรานะคะ แบบฝึกหัดที่ 1.6 ทำเหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเนี่ย หาดูของ15ก่อน15 15มี1 3 5 15อันนี้ของตัวเองถูกไหม ตัวของตัวเองก่อนนะเต็ด มาดู ของอะไรคะของ50ของ50ตัวเองมีอะไร มี1มี2มี5มี10มี25มี50ครบไหมไม่ครบใส่ปากกาแดงเพิ่มเข้าไปนะคะทีนี้มาดูร่วม แล้วมันจะร่วมแล้ว ที่มันซ้ำกัน1ซ้ำ3ไม่ซ้ำ2ไม่ซ้ำ5ซ้ำ15ซ้ำไหมไม่ซ้ำเพราะฉะนั้นมี1กับ5ถูกไหมคะ ที่มากที่สุดคืออะไรนักเรียนว่ามันคืออะไร ที่มากที่สุดคือ5ถูกต้องหรือเปล่าของตัวเองนั่นน่ะ มาดูข้อ2 27ว้าวไปไหน27 27ตัวมีอะไรคะ1 3 9เดี๋ยวนะขยับอ้วนออกไปก่อน1 3 9และ27พอมาเป็น72พอมาเป็น72เพียบเลย72มีเต็มเลย72 1 2 3 4 6 8 9 12 18 24 36และ72ทีนี้หาร่วมใช่ไหม หาร่วมเนี่ยเราต้องยึดของตัวน้อยเป็นหลักนะของตัวน้อยหมดคือหมดคือไม่หาต่อแล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยร่วมของตัวน้อยที่มีกับตัวมากคือ1กับ1แล้วก็อะไร3กับ3แล้วก็9กับ9แล้วก็อะไรอีกมีไหม ไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะ เพราะฉะนั้นมาดู ตัวหารร่วมมากก็คืออะไรคะ ที่ซ้ำกันที่นับได้เมื่อกี้นี้คือ1 3 9เพราะนั้นตัวมากสุดคือ9โอเคนะ ข้อ3 26 26มี1 2 13และ26 39ล่ะ39ของนักเรียนได้อะไรมาบ้าง ได้มาครบไหมไม่ครบใส่ปากกาแดงเพิ่มเข้าไปนะอย่าโกงนะ39มี1 3 13และ39ทีนี้มาหาร่วมกันละร่วมกันนะ1เหมือน1ซ้ำ13ซ้ำที่เหลือซ้ำไหม ไม่ซ้ำไม่ซ้ำเพราะฉะนั้น ตัวหารร่วมที่มากที่สุดระหว่าง 1 กับ 13 ก็คืออะไรคะ ก็คือ 13 นั่นเอง มาดูข้อ 4 ข้อ 4 48 กับ 64 อ่ะ 48 ก่อน 48 มี 1 2 3 4 6 8 12 16 24 และ 48 เพียบเลย ยิ่งเลขเยอะยิ่งมีตัวเยอะใช่ไหม อ่ะ ต่อด้วย 64 ว้าว 64 มีน้อยกว่าอีกนะ 64 มี 1 2 4 8 16 32 และ 64 เพราะฉะนั้นเอาของตัวน้อยเป็นตัวตั้งนะ ตัวน้อยหมดก็คือหมด มาหาร่วม 1 3 2 3 4 3 8 3 16 ซ้ำไหม 3 16 3 3 2 ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ 6 4 ซ้ำไหม ไม่ซ้ำ เพราะนั้นตอบครูได้ยังตัวประกอบร่วม หรมของข้อนี้เนี่ย ตัวหารร่วมของข้อนี้เนี่ย ที่มากที่สุด คืออะไรเอ่ย คือ 16 ไม่ต้องเขียนเยอะๆอะไรมากมาย เขียนแค่สุดที่บรรทัดนี้นักเรียน สรุปเขาออกมาก่อน <laughs> สรุปออกมาก่อนว่ามีอะไรบ้าง แล้วตอบได้เลยว่าที่เป็นหรมของ 48 กับ 64 คือ 16 อ่ะ ข้อ 5 ของ 6 มี 1 2 3 และ 6 ของ 12 ของ 12 มี 1 2 3 4 6 และ 12 ข้อนี้มี 3 จำนวน นักเรียนก็ต้องทำ 3 อัน เพราะนั้นของ 18 ของ 18 18 มี 1 2 3 6 9 18 เพราะฉะนั้นถ้าหาหรม หรมเนี่ย ร่วมหมดของทั้ง 3 บรรทัดนี้นะ ไม่ใช่ของตัวใดตัวหนึ่งนะ ได้อะไรมาบ้าง ได้อะไรซ้ำมาบ้าง เขาบอกว่าได้ 1 2 3 6 ดูสิ 1 2 3 6 ต้องซ้ำหมดเห็นไหม ต้องซ้ำทั้งหมดนะคะ เพราะฉะนั้นที่มากที่สุดก็คือ 6 ซ้ำทั้งหมดนะ ไม่ใช่ซ้ำแค่คู่เดียวนะ ข้อสุดท้าย อุ้ย ครูทำอะไรครูลืม มาดูบรรทัดแรกของ14 14ได้1 2 7 14บรรทัดต่อไปคืออะไรคะ28 28 28มีอะไรบ้าง1 2 4 7 14 28ใช่ไหม และสุดท้ายคือ ของ25 25เนี่ย น้อยสุดเพราะฉะนั้นยึดของ25นะดูว่า1 3ไหม5มีไหมไม่มี25มีไหมไม่มีเพราะฉะนั้น ข้อนี้เป็นยังไงอ่ะ ข้อนี้คือหอรมอของ14 28โอ้ย และ25ก็คือ1 1เป็นหอรมอได้ เป็นได้ ข้อแรกที่ครูบอกว่ามันไม่นับเพราะว่าอะไรเพราะมันไม่ได้มี1ตัวเดียวมันมี1กับ5ใช่ไหมเอาที่เยอะที่สุดมันก็เลยต้องเป็น5แต่ข้อนี้มันมี1ตัวเดียวเพราะฉะนั้นหอรมอของข้อนี้ก็เลยเป็น1นะคะเอานับคะแนนนะนับคะแนนไว้นะว่า เต็ม6เนี่ย ตัวเองได้เท่าไหร่ อุ้ยไม่ใช่เต็ม6สิ ขอโทษขอโทษ ยังความสนุกยังไม่หมดแต่เพียงเท่านี้ ยังคงมี7 8และ9มาดู7 7 16 44และ36ทำทีละบรรทัด16ก่อน16ได้1 2 4 8 16ต้องทวนไหม มาถึงข้อ7แล้วคุณครูลืมเลยต้องทวนไหมว่า16 1 2 4 8และ16ที่มาจากไหนมาจากแม่สูตรคูณที่มันสามารถหาร16ได้ลงตัวถูกต้องหรือไม่ ยังไม่ลืมกันนะยังไม่ไปจากบทที่1เลยนะ มาดูของ44ใครที่ลืมไปแล้วนะกลับไปย้อนดูเลยตั้งแต่คลิปของแบบฝึกหัดที่ 1.1 ดูตั้งแต่ 1.1 เลยนะคะ44 ได้มาจากอะไร มีแม่สูตรคูณแม่1 2 4 11 22และ44นะสุดท้าย บรรทัดสุดท้ายคือของ36เพราะอะไรเพราะโจทย์ให้มา3ตัวนะ1 2 3นะให้มา3ตัวนะ เพราะนั้นก็ต้องทำบรรทัดให้ครบทั้ง3ตัวนะคะ36ก็ได้มาจาก1 2 3 4 6 9 12 18 36เพราะนั้นหาร่วมหาร่วมร่วม 1 ซ้ำแน่นอนยืนพื้น 2 4 ซ้ำ 3 ไม่มีเพื่อนนะ 4 มี ข้อนี้ครูถามว่าเราต้องดูของบรรทัดไหนเป็นหลัก ดูของบรรทัดนี้นะ บรรทัดนี้นะน้อยสุดเนี่ย8มีซ้ำอีกไหม ไม่มีใครซ้ำแล้ว 16มีใครซ้ำอีกไหมไม่มีแล้วเพราะฉะนั้นของข้อนี้เนี่ยหรมหารร่วมมากมากมาก มีเท่าไหร่บ้างมี1 2 4ที่เยอะที่สุดคือ4ข้อ8 20 30 40 3บรรทัดบรรทัดแรกมา20 20ได้มาจาก1 2 4 5 10และ20ใช่ไหม ทีนี้ของ30 30ได้มาจาก1 2 3 5 6 10 15และ30สุดท้าย คืออะไร40 40จ้ะ40ได้มาจาก1 2 4 5 8 10 20และ40ทีนี้มาหาหารร่วมมากหารร่วมก่อนมาหาคำว่าร่วมก่อน ที่มันซ้ำ ยึดของบรรทัดไหนเนี่ย ยึดของบรรทัดแรกอีกเช่นเดิมเพราะว่าอะไรเพราะมันสั้นที่สุดมันมีจำนวนน้อยที่สุดใช่ไหม1แน่นอน2มาตามมา3กับ4เนี่ย ไม่นับ3กับ4เนี่ยไม่นับแล้วเพราะว่า4มันไม่ทุกบรรทัดใช่ไหมคะ3ก็ไม่ทุกบรรทัดใช่ไหมก็ถัดไปเลยก็เป็นอะไร5 6ก็ไม่นับ8ก็ไม่นับถัดไปเป็น10เลย20นับไหม20ก็ไม่นับไม่นับเพราะอะไรเพราะบรรทัดนี้มันไม่มี20ใช่ป่ะเพราะฉะนั้นเนี่ย ที่หาร่วมออกมาได้ก็จะเป็น1 2 5และ10และที่เยอะที่สุดในนั้นก็คือ10โอเคนะ สุดท้ายจริงสุดท้ายจริงๆ ข้อ9 24มี1 2 3 4 6 8 12 24ใช่ไหม32มี1 2 4 8 6และ32และ88 1 2 4 8 11 22 44และ88ทีนี้มาหาหารร่วมเอาไปไหนล่ะ มาหาหารร่วม มาหาที่มันร่วมกัน1 3 2 3 3ไม่มี4มา6ไม่มี8มา12ไหมไม่ เราต้องดูบรรทัดนี้นะเราต้องดูของบรรทัดนี้นะเพราะมันน้อยสุดนะ16นะไม่ซ้ำแล้ว32ก็ไม่ซ้ำแล้วเพราะฉะนั้นหารร่วมของข้อนี้ ก็จะมี 1 2 4 และ 8 ตัวที่เยอะที่สุดคือ 8 ทีนี้แหละนับได้จริงๆแล้ว ว่า อุ๊ย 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 ว่าเต็ม 9 นักเรียนได้เท่าไหร่ นับไว้นะคะ แล้วเจอกันในคลิปถัดไปที่ 1.7 นะคะ